กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ หาอัญมณีแบบง่ายๆเลยนะฮะ ซึ่งวิธีการเนี้ยเป็นวิธีการแบบใครๆก็ทำได้นะ ขอแค่เราเลเวลห้าสิบเท่านั้น ห้าสิบขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ โอเค เรามาสู่หน้าค้นหากันเลยดีกว่า เมื่อเรามาสู่หน้าการค้นหาอัญมณีเนี่ย เอ่อ โดยปกติเนี่ย เราจะค้นหาอัญมณีโดยการกดตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีการเนี้ยมันจะเสียเวลา แล้วก็ มันเสียเวลาฮะแบบมันเนี่ยกดตึ๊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 ดกว่าจะถึงนู่นกว่าจะถึงนี่ แต่วิธีการที่ผมจะบอกเนี่ย เป็นวิธีการที่แบบเรากดออโต้ไปเลย เราแค่ดูจำนวนเบลีของเราให้พอก็ เท่านั้นนะฮะ ซึ่งโอเค ให้เราไปที่ค้นหาทันทีนะครับ เมนูแรกเนี่ยมันจะเขียนว่าแปลงอัญมณีอัตโนมัติ ซึ่งความหมายของมันเนี่ยก็คือจะแปลง เพชร ต่ำกว่าห้าดาวลงไปเนี่ย หรือเออใช่ต่ำกว่าห้าดาววิต่ำกว่าห้าดาวลงไปเนี่ย จะแปลงเป็น อี เอ็กซ์ พี ให้เราทั้งหมดเลยนะครับ ให้เราติ๊กถูกไว้ หยุดเมื่อถึงเกาะขุมทอง อันนี้ก็คือหยุดเมื่อถึงเกาะสุดท้ายเลยนะครับ เนี่ยเกาะเนี่ยให้เราเลือกเองว่าเราจะกดเองหรือว่าเราจะให้มันไปอัตโนมัติ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะ ให้มันอัตโนมัติไปเองนะครับ ผมก็เลยไม่ติ๊กถูกไว้ ส่วน หัวข้อต่อไปเนี่ย การเลือกอัญมณีที่ต้องการแปลงเป็น อี เอ็กซ์ พี ซึ่ง สำหรับใครที่ยังไม่มีห้าดาว อัญมณีห้าดาว ให้เรากดติ๊กไว้นะครับ แต่สำหรับใครที่ เอ้ยห้าดาวเรามีเยอะแล้ว เราไม่ต้องการให้เราติ๊กถูกไปนะ เพื่อเพื่อที่จะทำการ แปลง อี เอ็กซ์ พี ให้เรานะฮะ ส่วนหกดาวเนี่ย มันจะ เอ่อเหมือน มันจะฟิกไว้ เราไม่สามารถกดติ๊กออกได้นี่นะฮะ เมื่อทำการเราตั้งค่าได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ให้เรากดบันทึกการตั้งค่านะครับ บันทึกไป แล้วก็กดกากบาท แล้วก็ให้เรามาที่นี้นะครับ กดเร่งสำรวจ กดไปเลยฮะ เห็นปะมันจะกดให้เราเอง แล้วเมื่อถึง อัญมณีที่เราตั้งค่าไว้เนี่ย มันก็จะได้มาเองนะครับ ต่อไปนะสำหรับใครที่ เป็น วี ไอ พี ห้า แต่ว่าขี้เกียจทำแบบนี้เนี่ย วี ไอ พี ห้า ขึ้นไปนะ แต่ว่าขี้เกียจทำแบบนี้เนี่ย ให้เราไปที่ค้นหาทันทีเหมือนเดิม ให้เราเลือกนี่เลย กรุณาเลือกการค้นหาแบบรวดเร็วด้วยเบลี ก็คือตามที่มันบอกเลยนะฮะ มันจะค้นหาแบบทีเดียวปืด ห้าสิบ เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม อะไรแบบนี้นะ ให้เราไปตั้งค่าตรงเนี้ย แต่ว่าผมทำไม่ได้นะ ซึ่งผมยังเพิ่ง วี สี่ เท่านั้นนะฮะ ให้เรานี่ปุ๊บ แล้วก็กดนี่เลย ปุ๊บ มันก็จะแปลง อี เอ็กซ์ พี ให้เรา โอเค ก็นี่นะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละฮะ ใครๆก็ทำได้นะฮะ ขอแค่มีเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปก็จะสามารถทำแบบนี้ได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ ซึ่งผมไม่ได้พูดนานผมจะติดติดขัดขัดๆบ้างขออภัยด้วยนะฮะ ฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ